แม่ค้า ซื้อซื้อไข่หน่อยครับ
กี่ฟองดีจ๊ะ
เหมาหมดครับ อันนี้ครับ แม่ค้าไข่ปลอม
หลอกง่ายจริงๆ
เดี๋ยวนี้ของจริงมันหายากรู้ไหม
เกาแมน
เธอเคยมีประวัติขายเหล็กด้วยนี่
ไม่เคยค่ะ
ตอนนั้นเคลือบอลูซิงค์ไปเท่าไหร่
จำไม่ได้ค่ะ
ถามว่าเท่าไหร่
สิบกรัมค่ะ
แล้วบอกผู้บริโภคไปว่าเท่าไหร่
เจ็ดสิบค่ะ
ดีมากที่พูดความจริง แต่อดีตไม่สามารถลบเลือนปัจจุบันได้หรอกนะ ทำเมทัลชีทต้องเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบเท่านั้นเหล็กจริงเคลือบเต็มไม่จริงนั่นรับประกันสามสิบปี